สวัสดีค่ะ พบกับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ค่ะวันนี้ในเช้าๆนะคะ ก็จะถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอน้องแมวน่ารักน่ารักมาให้ผู้ชมได้ดูค่ะ ช่วงนี้น้องแมวกำลังเล่นค่ะพี่น้อง เช้าๆของวันเสาร์นะคะ ทำอะไรล่ะลูก เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมประชุมสหกรณ์เสร็จเรียบร้อยก็จะเดินทางกลับชัยภูมินะลูกเนาะ นะคนเก่งลูกแม่ กวางทอง กวางทอง สวัสดี FC ก่อนลูก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นะคะกำลังเล่นกัน อันนี้ใครชื่ออะไรลูกชื่ออะไร ชื่ออะไรครับ สวัสดีครับ ผมชื่ออะไรลูก ผมชื่ออะไร ผมชื่ออะไร นอนลง นอนลงให้ FC ดูสิ โอ้ยจะกัดแม่จะเล่น ผมชื่อ ทองกราวครับ ทองกราวครับ นี่ค่ะกำลังเล่นแล้ว อันนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรมาหาแม่สิลูกมา มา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  เสือทอง เสือทองนอนลง เอาเสือทองมาเล่นแล้วค่ะพี่น้อง นอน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 ให้แม่ หนาวจังเลยกอดกัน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 รักกันรักกันรักกันหนาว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  น่ารักค่ะพี่น้องเบิ้งค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ตามไปดูค่ะ ตามไปดูค่ะพี่น้อง เล่นหยอกคุริสคุริสเข้าไปอาบน้ำเลย เดี๋ยวจะไป ดูที่ไปกวนพ่อเหรอลูก อ่ะมานี่มาแล้ว นี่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  ทำอะไรทำอะไรทำอะไรดำมานี่ดำ ต้องดำมานี่มาลูกมา อุ๊ยอันนี้ใครเนี่ยนอนอยู่เนี่ยใครแอบอยู่เนี่ยใครแอบอยู่เนี่ยนอนลงลูกแม่โอ้ <laughs> โอ้ลูกแม่น่ารักจังเลยแม่น่ารักจังเลยกวางทองด้วยค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้ง กวางทองน่ารักจังลูกแม่ ดู นอนพุงยุ้ยอะนอนพุงยุ้ยอะนอนพุงยุ้ยพุงยุ้ยพุงยุ้ยนอนแผ่หลาพุงยุ้ยพุงยุ้ยอะลูกนอนนอนนอนหนาวเลยลูกเดี๋ยวแม่ใส่เสื้อให้นะลูกนะ โอ้เดี๋ยวแม่จะใส่เสื้อให้เดินทางเราต้องใส่เสื้อนะลูกนะเพราะว่าอากาศหนาวนะลูกเนาะ ใส่เสื้อ ดู ดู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 นอนลงลูกนอนลงคนเก่งคนเก่งของแม่นอนลงโอ้ยน่าจะกอดน่ากอดจังเลยน่ากอดจังเลยอากาศหนาวเนี่ยกอดกันเลย กอดกันน่าจะอุ่นนะ น่าจะอุ่นนะคะ หนูชื่อกวางทองค่ะหนูชื่อกวางทองค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะ นำอาหารให้ทาน นะลูกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะสวมเสื้อ แล้วเราก็จะออกเดินทางนะลูกเนาะ เดินทางไปโอ้เดินทางไปชัยภูมิเดินทางไปชัยภูมิไปหาคุณตาง่าม คุณยายแช่มนะลูกเนาะ เราจะไปชัยภูมิเราจะไปชัยภูมิ หมีทองออกมาหาแม่ลูก กินหัวอาหารพี่น้องเอามานี่มาลูกมามากินตรงนี้มาลูกมาคนเก่งคนเก่งของแม่มากินนี่มามากินไหมมาที่มันจะกว้างมานี่มาอ่ะแม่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 มานี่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  กินเลยค่ะ กินเลยลูกกินเลยกินหัวอาหาร กินเลยครับน่าจะอันนี้อร่อยกว่าค่ะ มากินหัวอาหารมาลูกมา เราจะได้กลับบ้าน แน่ หวงอีก เดี๋ยวหวงอีกหวงอีก ทำไมหวงจังเลยล่ะลูกเอ้ย ไม่ให้เพื่อนกินด้วยเหรอ เดี๋ยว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  เดี๋ยวแม่จะเอาให้นะลูก เดี๋ยว แม่จะเอาให้กิน หนูต้องให้เพื่อนกินด้วยสิลูก คนเก่งของคุณแม่นะ คนเก่งของคุณแม่นะ เดี๋ยวคุณแม่จะเทให้ใหม่นะ คุณแม่จะเทให้ใหม่นะ ต้องเทให้ใหม่แล้วแหละ เพราะว่าแย่งกัน ไม่ได้เอาใส่ คนละจานเนาะลูกเนาะ เอากิน เอามากินนี่ก็ได้ลูกมากินนี่เดี๋ยวแม่เทให้หน่อยนะ อึ๊บ อ่ะ กินเลยค่ะเอาลูกนะนี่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 เอาลูกมากินมากิน มากินกระบะนี้เลยอ่ะ ไอ้กวางไม่ให้กินเหรอลูกอ่ะ น้องกวางไม่ให้กินเหรอกินตรงนี้กินตรงนี้กินตรงนี้นี่เอากินเลยครับกินเลย กวางทำไมไม่ให้พี่เขากินด้วยล่ะลูกอ่ะ กินเลยลูกกินเลย หยุดกินตรงนี้เราอ่ะเราดื้อนะ ออกมาลูกออกมา ดำออกมาลูกออกมา ดำออกมาลูก เข้าไปทำไมลูกออกมาออกมา ดื้ออะไรเลยพี่น้อง ดื้อมากเลย ออกมาลูกออกมา ออกมาเลยครับ ไม่เอาไม่เอาออกมาลูกออกมา หยุดออกมาลูก ดื้อไหลพี่น้องดื้อหลาย ก็ไปเล่นในรถเด็กตู้ ดื้อสุดๆเลย ใครดื้อมากลูก เจอทองดำพี่น้อง ก็ไปเล่นในตู้ มันไม่มีที่เล่นหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ดื้อจังเลย แต่แม่จะตีนะใครดื้อนะนอนลงที่ลูกนอนให้เป็นระเบียบวินัยสิครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะ ตื่นขึ้นมานี่สุดยอดเลยนะลูกนะ ดื้อสุดๆ ใครอยู่ทางนี้ใครอยู่ทางนี้ ใครทำอะไรอีก เอา กินลูกกิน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 อาหารกินอาหาร กินอาหารลูกกินอาหารเร็ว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  กินอาหารไม่เอาไม่เอาไม่เอาแม่ตีแม่ตีถ้าใครดื้อแม่ตีแม่ตีแม่จะตีเลยแม่จะตีเลยโดยเฉพาะไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยเป็นจ่าฝูงว่ะลูกเป็นจ่าฝูงป่ะเนี่ยฮะ แกล้งเพื่อนเนี่ยเป็นจ่าฝูงไหมลูกแม่ฮะ ไม่เอานะครับไม่เอานะครับอย่าเกเรนะลูกนะ อย่าเกเรนะลูกนะหนูอะ เที่ยวหยอกพี่หยอกน้อง ไปเลยค่ะ เที่ยวหยอกพี่หยอกน้องใหญ่เลย หยอกแรงด้วยไปเลยจ้ะ คุณฤทธิ์ไปเลย อ๋อ โอเคค่ะ มาเลยพี่ฤทธิ์มาเลย ไปทางนั้นไปทางนั้นไป โอ้ย โอ้ยหมุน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 นี่ค่ะพี่น้องตัวที่ดื้อที่สุดเนี่ยเจ้ากวางทอง เขาชอบใช้กำลัง ไปหยอกพี่หยอกน้องหยอกแรงมาก หนูหยอกพี่หยอกน้องแรงนะนะเดี๋ยวไม่เอาลูกไม่เอาแม่ไม่ให้หยอกรุนแรงลูกหยอกรุนแรงหยอกแรงแล้วก็พี่น้องเขาก็คิดว่าเราไปทำลายเขา เขาไม่สู้หนูหรอกลูกนั่นดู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 เอาไม่ให้หยอกพี่หยอกน้องก็จะมากัดแม่ กัดแรงซะด้วยนะเราอ่ะ เบาๆลูกเบาๆเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง จะมากัดแม่แล้วจะมากัดแม่แล้วหนูไม่รักแม่แล้วลูก น่ารักค่ะพี่น้องพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ